พี่อันนี้มันหลุดไปแล้วพี่
ครับเอาไม่เป็นไร
เอาไว้ข้างหน้านี่นะ
ครับ ก็เข้าถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเขาก็ล้างให้เตะหัวนะเลยกลับมาให้พี่การล้างหางให้นะ จ้างด้วยนะพี่การเนี่ย บอกเงินไป ทำอะไร นะก็วันนี้ก็รถจอด เต็มระบบอีกแล้วนะ โน่น รถพี่ภูนี่ ตกค้างอยู่สระบุรีคันหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้ ถามนิดนึงพอดีเมื่อวานไปรับรถมันเสียเงินแค่100 กว่าบาทไง
เสียไปเท่าไหร่นะคะ
100 กว่าบาท
จ้ะ
ครับไอ้ไม่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ผมจะถามเซลล์พี่จอยว่าไอ้ส่วนลดที่เข้าเช็คตามระยะเนี่ยเขาให้3,000 10 เดือนอันนี้ผมเข้าใจอยู่ เพราะว่าคันแรกมันก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนลดรถใหม่เนี่ยที่เป็นเหมือนว่าคูปองใบละ500เนี่ยเขาดึงมาใช้4 ใบมั้งมันก็เลยเป็นส่วนลดไปอีก2,000
ค่ะ
ผมก็เลยสงสัยผมก็เลยถามเขาไอ้คันก่อนไม่ได้นะพี่จอยคันเนี้ยได้
ใช่ค่ะมันเป็นช่วงค่ะของพี่มันเป็นน่าจะคันหลังเกือบสุดท้ายเลยที่เราปล่อยในเดือนทัน
อันนี้เราได้มาจากไหนตีเพชรเหรอ
ตีเพจให้ค่ะมันเป็นการที่เขาเอ๊ะจอยว่าจอยเคยบอกพี่ป่ะ ว่าพี่คัน
บอกมาผมอาจจะจำไม่ได้พี่
ใช่แต่คันแรกอ่ะมันไม่มีแคมเปญนี้ค่ะ
อ่า
แคมแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีแคมเปญนี้แล้ว
หมดแล้วก็คือคันที่ผมโอเคพอคันผม
มันต้องจองภายในเดือนกุมภาหรือไงเนี่ยแหละแล้วก็รับรถภายในเดือน พฤษภาหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนลดเข้าระยะตามไอ้เข้าเช็คศูนย์ตามระยะเนี่ยมัน3,000เนี่ยมันทุกคันจะได้10 เดือนอยู่แล้วอันนี้คือปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ10 ครั้งอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ ทีนี้พอไอ้คันก่อนมันก็ไม่ได้ใบละ500เขาก็เลยบอกว่าผมได้คูปองรถใหม่ใบละ500ดึงมาใช้4 ใบเป็น2,000เป็นส่วนลดเพิ่มผมก็เลยสงสัยทีนี้ผมก็เลยไปถามเขาว่ามีเยอะไหม เขาบอกว่าคูปองมันมีเยอะนะมีเป็น10หรืออะไรเนี่ยเยอะเลย
มี10,000มั้งของพี่ไอ้ยของพี่มีหมื่นหรือ20,000ไม่รู้แต่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจอยไปดูประวัตินิดนึง
อ๋อ หมื่นเป็น
คือเขาจะล็อกมาเลยว่าเฉพาะรถรุ่นเนี้ยให้เท่านี้ ถ้าเฉพาะอีกรถอีกรุ่นหนึ่งให้เท่าไหร่แล้วบางรุ่นไม่ให้
อืม อืม ครับ
แล้วต้องจองตั้งแต่1 มกราจนถึงเดือนธันมีนาก่อนมีนา
ครับ ครับ
พี่ของพี่รู้สึกเราจะจองกันเดือนปลายปลายกุมภามั้งคะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ที่ต่อให้พี่เข้ามาจองอ่ะถ้าจอยจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้น
ของพี่อ่ะเป็นคันที่ได้ สิทธิพิเศษแล้วก็จะต้องเก็บเงินลูกค้าก่อนพฤษภาคม
อืม
ตอนนี้เราทำเรื่องกันก่อนพฤษภา
อืม ครับ
จ้ะ ของพี่ได้ของพี่ได้จอยขอโทษจอยสลับกับคันแรก
อ่า มัน สลับอะไรโอเค
แต่ปัจจุบันแคมเปญนี้ไม่มีแล้ว
อ่าไม่มีแล้วทีนี้ผมจะถาม
ต้อง จ้ะ
ไอการใช้ไงพอ
การใช้งานคูปองโอเค
อืม
มันมีมูลค่าใบละ500 บาทของพี่น่าจะมี20ใบนะถ้าจะจำไม่ผิดนะ
น่าจะประมาณ20ใบ20ใบมันก็ 20,000ป่ะ
อ่ะ 20หรือ30เนี่ยแหละของพี่เนี่ยเดี๋ยวขอจอยไปดู TX ก่อนว่าเขาให้กี่ใบ
อืม
มันจะอยู่ในแชสซีของพี่เลยอ่ะอยู่ในระบบของพี่เลย
อืม
เวลาเราใช้กี่ใบก็ได้แต่ ใช้กับรถคันไหนก็ได้ด้วยนะรู้สึก ที่เป็นอีซูซุใช่ใช่ใช่เหมือนจะนะ
ใช่ไหม
ใช้กับรถคันไหนก็ได้ แต่ไม่ทอนไม่ได้เช่นเมื่อวานพี่มีเจ็ดจ่าย100 กว่าบาทพี่ไม่สามารถดึงใบ500ออกมาใช้
อ่า
ถ้าพี่ดึงออกมาใช้ปุ๊บมันจะหายไปเลย500
อ่า อ่าเข้าใจ อ๋อจะใช้คันไหนก็ได้เดี๋ยวว่าถ้าคันหกล้อผมเข้าก็จะใช้ทีนี้ผมจะถามไอ้เนี่ยอายุมันอ่ะ
อ่ะ อายุใช่ไหม
ครับ
อายุเออนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่จอยหาข้อมูลให้ผมแล้วส่งผมทางไลน์ก็ได้นะ
ได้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 
โอเคขอบคุณครับพี่จอย
เพราะว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่คันที่ได้อ่ะพี่เพราะว่ามันต้องเป็นแบบเหมือนช่วงตีเพนเขาเล่นตัวเลขตอนนั้นอ่ะ
อ่าเมื่อ เขาเปิดให้ดูอยู่ในคอมเมื่อวานนะเขาบอกว่าพี่มีเยอะเลยเขาเลื่อนให้ดูผมก็เลยอ๋อเออเฮ้ยงงได้โอเคก็เดี๋ยว
จอยไม่ได้บอกพี่อ่ะ
อาจจะบอกแต่ผมอาจจะลืมมั้งพี่จอย
คุณไหมไม่คุณไหมพี่จะได้คูปองวิเศษอีกใบละ500 บาท
เออคุณ
คุณก่อนที่เราจะทำเรื่องจองกันอ่ะ
อยู่คุณ ครับคุณอยู่แต่ผมไปเข้าใจว่ามันอันเดียวกันกับไอ้3,000ไงไม่คิดว่ามันจะเป็นได้เพิ่มแยกออกมาอย่างเงี้ย
เอา on top on top ลูกค้าคนพิเศษก็ต้องได้สิ่งดีๆกลับไป
อ๋อ
Wow.
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวจอยหาประวัติแล้วจอยส่งเข้าไปให้ว่า
อ่า
เขาใช้งานกันยังไง
ผมอยากรู้แค่ว่ามันต้องใช้ก่อนวันไหนแค่นั้นเลยครับ
ถ้าจอยจำไม่ผิดเป็นปีอ่ะ3 ปีมั้งรู้สึก 2 ปีหรือ3
อ๋อ
ปีขึ้นเนี่ย
งั้นใช้ทันอยู่เราก็4-5 เดือนเข้าครั้งหนึ่ง โอเคครับพี่จอยแต่ถ้ามีข้อมูล
จอยไม่มั่นว่ามันข้ามไปใช้กับรถกระบะได้ไหมนะ แต่ถ้ารถบรรทุกกับรถบรรทุกด้วยกันใช้ได้ค่ะ
รถกระบะยังไม่ต้อง อ๋อรถบรรทุกด้วยกันโอเคผมใช้กับคันนู้นก็ได้รถกระบะไม่เป็นไรก็ได้
จ้ะอันนี้จอยไม่มั่นใจนะลองถามเขาก่อนแต่เหมือนรถใหญ่รถเล็กเขาจะแยกแคมเปญอ๋อใช้ซื้ออะไรก็ได้
อ่า
ทุกครั้งที่พี่เปิดจ็อบอะสมมุติว่ามันจะหมดแล้วพี่รู้สึกว่าใช้ไม่ทันพี่ซื้อน้ำมันเครื่องออกมาเลยก็ได้
อ๋อ ไอถ้าซื้อน้ำยาหม้อน้ำนี่คืออะไรไหม
จ้ะแต่อันนี้จอยรู้อยู่ว่า อะไรนะ
ถ้าน้ำมันเครื่องมันเป็นอะไรซื้อน้ำยาหม้อน้ำนี่อะไรไหมเพราะรถกระบะผมน่าจะต้องการน้ำยาหม้อน้ำอ่าโอเคงั้น
เป็น แต่พี่จะซื้อได้ก็ต่อเมื่อพี่เปิดจ็อบรถ
อ๋อโอเครู้เรื่องแล้ว
เหมือนพี่เปิดจ็อบรถคันอีกคันหนึ่งพี่อะไอ
อ่า
คันแรกพี่อะค่ะ
ครับครับ
เนาะ
ครับ
อ่า พี่สามารถบอกว่าเอาซื้ออะไรแล้วใช้คูปองนี้ซื้อด้วยได้
อืมเอาโอเคถ้า20ใบอย่างที่พี่จอยบอกก็20ใบก็10,000แหละดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่เหมือนของพี่มันจะเกิน20นะถ้าจอยจำไม่ผิดอะ
อืม โอเคครับ
เดี๋ยวจอยดูหน่อยเพราะของพี่อ๋อพี่เป็น FTR ไม่ใช่ GX
อ่า
เออเออเออหมื่นหนึ่ง10,000มั้งเดี๋ยวจอยดูประวัตินิดนึงพี่ขอโทษทีขอโทษที
ก็
เดี๋ยวจอยดูประวัติแล้วจอยส่งให้
500
จอยมีแคมเปญอยู่
อ๋อโอเคครับ
จ้าจ้าจ้าโอเคสวัสดีจ้า
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นเซลล์พี่ คือที่ไหนยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าเซลล์พี่จอยผมเนี่ยดูแลบริการหลังการขายค่อนข้างแบบเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็นางก็จะอัปเดตข้อมูลอะไรคือสามารถแบบว่าพอซื้อรถกับนางแล้วเหมือนเป็นครอบครัว โทรปรึกษาอะไร ทุกเรื่องครับเอารถเข้าศูนย์มาทุกวันนี้จริงๆเราต้องติดต่อกับทางศูนย์หรือไม่ก็ทาง แผนก ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยแต่ก็สามารถติดต่อผ่านเซลล์พี่จอยได้นะเพราะว่า พี่จอยเขาก็ทำงานอยู่ในนั้นแล้ว คือคำว่าบริการหลังการขายนะมันต้องได้อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแกบอกสิทธิ์ผมแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้คันแรกมันไม่มีคือสิทธิ์ที่เราเอารถเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องเราจะได้ส่วนลดครั้งละครั้งละ 3,000 บาทเนี่ยไอ้คันแรกมันก็ได้เห็นบอกว่าได้ประมาณ 10 ครั้งหรือ1 ปีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพอคันที่2มันก็ได้ผมก็เข้าใจว่าได้เลยแต่เมื่อวานอยู่ๆตกใจตรงที่ไปจ่ายเงินเสีย100 กว่าบาทนะครับเราเอารถเข้าเช็คระยะ 20,000 กิโลห้ามเกิน 3,000 กิโล 20,000 ห้ามเกิน 3,000 กิโลระยะเขาทุก 20,000 ไงแต่ถ้าผมก็เลทไปหน่อยนะครับก็เป็น 23,000 อะไรเงี้ยก็ใช้คูปองที่เขาให้เข้าเช็ค ตามระยะ 3,000 ได้ต่อครั้งนะครับก็มาลดค่าน้ำมันเครื่องค่าแรงค่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี ตัวเนี้ยไอ้ 2,000 บาท 2,000 บาท เป็นคูปองใบละ500เขาเอาดึงมาใช้ให้4 ใบนะครับก็เลยจ่ายไป100 กว่าบาทก็เลยตกใจก็เลยโทรไปถามเซลล์พี่จอยแต่เช้าเลยวันนี้นะครับก็เฮ้ยพี่จอยทำไม มันส่วนลดเยอะแล้วมันถูกอะไรเงี้ยพี่จอยก็อธิบายฟังเราก็ได้ส่วนลดมาจากตรีเพชรนะตรีเพชรก็จะเป็นผู้ผลิตอีซูซุนะอย่างที่รู้กันนะแต่ของผมก็คือซื้อจาก CCK กิ่งแก้วนะครับ เป็นศูนย์อีซูซุกิ่งแก้ว CCK กิ่งแก้วอยู่ที่บางนาแล้วก็ผ่านเซลล์พี่จอยนะครับอย่างนี้เลยผมบอกเลยใครนะครับที่อยากได้รถนะครับสามารถปรึกษาและ ขอคำแนะนำจากเซลล์พี่จอยได้อย่างที่ผมเคยขึ้นเบอร์ไว้ให้หลายๆครั้งนะครับส่วนตัวผมเองนะ ผมเอาโจทย์ไปให้เขานะอย่างเขาบอกว่าเขาไม่เคยเอารถยกล้อแล้วก็อยู่ในระบบของ CCK เขาเรียกว่าอะไร FTR อยู่ในระบบของ CCK แล้วก็ส่งไปอู่ต่อยกล้อให้คือคันผมเนี่ยจะบอกว่า เขาบอกว่าเป็นเคสแรกของเขาเลยนะครับเขาก็จะได้ความรู้จากตรงที่ผมมาตอนแรกเขาแทบจะไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยมันทำได้อะไรเงี้ยผมบอกโอ้ยพี่จอยนะครับทางรถยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะแต่เพียงแต่ว่าส่วนมากเขาทำเอง แล้วหลายคนก็ถามว่าทำเองกับให้ศูนย์ทำให้มันต่างกันยังไงทำเองถูกกว่าให้ศูนย์ทำอ่ะเราไม่ต้องใช้เงินนะครับแค่นั้นเองนะครับเราก็ไปส่งอยู่ในงวดนะครับก็ถ้าคนจำได้นะคันแรกผมอ่ะ ฟรีหมดขับฟรีด้วยอะไรเงี้ยจดฟรีหมด0 บาทหมดเลยอ่ะอย่างที่หลายๆคนแบบ แซวๆผมไอ้วัยรุ่น0 บาทนะคันนั้นก็ ส่ง48นะครับหัวหางเพราะคันเนี้ย มันฟรีหมดขับฟรีมันแทบจะไม่มีขับฟรีเลยเหมือนว่าแบบกี่วันไม่รู้ ไม่ได้ฟรีถึงเดือนอ่ะแบบว่าเหมือนว่ารถเราเอาไปส่งต่อเขาเอาช่วงฟรีไปส่งต่อเพราะว่าการที่รถจะออกจากศูนย์ไปส่งต่อพี่จอยก็บอกว่ามันก็ต้องงวดเดินเพื่อที่จะประกันคุ้มครองรถประกันชั้นหนึ่งอะไรพวกนี้มันก็จะเดินตามอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ ออกไปก่อนแล้วก็เอาไปส่งแล้วก็คืองวดก็จะเดินอะไรเงี้ยเอาไปส่งที่อู่ต่อพอเอามาแป๊บหนึ่งเราก็มาวิ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็ งวดที่แกทำให้แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่จะต้องออกเองก็คือผมจดทะเบียนเองคันนี้ก็คันละ 16,500 นะครับก็ 32,000 33,000นะครับคันนี้แค่นั้นก็คือเสียแค่นั้นดาวเดินผ่อนอะไรก็ไม่เราก็รอผ่อนและทุกคนบอกเฮ้ยผ่อนแพงแน่นอนเซลล์พี่จอยผมบอกเลยว่าเซลล์พี่จอยเก่งมากผมได้ FTR เพลายกมาขับนะครับต่อให้ ว่าต่อแพงหรืออะไรก็ตามผมไม่รู้เลย เท่ากับผมส่งงวดแพงกว่าคัน6ล้อผม1,000 คันนี้ 49,000หัวหัก ไม่ต้องว่าอะไร นะครับคลิปนี้ก็จริงๆอ่ะเราคุยกับเซลล์พี่จอยนะ มันไม่ใช่แค่ เข้าใจว่า10,000ผมได้ส่วนลดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ผมได้ส่วนลดจากการซื้อรถใหม่ครั้งนี้นะมันเป็นพวกแคมเปญที่เขาจัดโปรระหว่างเดือนถ้าใครมาออกรถรุ่นนี้ในระหว่างเดือนนี้ก็จะได้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้า ทุกคันอ่ะเขาจะได้เรื่องของเข้าระยะ 3,000 โล3,000 บาทต่อหนึ่งครั้ง10 เดือน12 เดือนก็แล้วแต่ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนคันผมมันได้ตรงพิเศษเพิ่มมาเนี่ยผมก็เลยงงเดี๋ยวถึงโรงงานแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ โอ้โห ทางนี้ก็จะเกือบเล่นประตู คือพอได้ตัวนี้มาก็เลยงงก็เลยถามสอบถามรายละเอียด ทีนี้ทางเซลล์เขาก็เคยบอกผมวันขายแล้วแหละแต่ผมก็ไม่ได้บันทึกไม่ได้จำไว้เนาะพอได้รับเข้าบริการปรากฏว่านี่พี่จอยบอกว่า 30,000 บาทนะครับใช้ได้ถึง30 เดือน 6 ปี 69 ซึ่งหมายความว่าเรายังไงเราก็ใช้ทันนะครับแล้วก็ใช้กับรถบรรทุกได้ทุกคันไม่ใช่ว่าเป็นคูปองสำหรับคันนี้นะหมายความว่าเดี๋ยวคันครั้งหน้าไอ้เจ้า FTR 6ล้อของผมเข้าถ่ายระยะ ศูนย์ถ่ายระยะน้ำมันเครื่องผมก็สามารถเอาโปรตัวนี้ไปใช้ได้ถือว่าช่วยได้มากๆเลยสำหรับเถ้าแก่น้อยเครดิตไม่ เถ้าแก่น้อยงบน้อยอย่างผมอะเนาะก็เท่ากับได้ตัวเนี้ยไปเป็นส่วนลดแล้วผมไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูรู้สึกว่าจ่ายไป140กว่าบาทนะครับ <coughs> กับที่เราจะต้อง จ่าย 4-5,000 นะ เอาเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆ ก็มานี่2คันนะคันนี้ลงเสร็จแล้วนะครับเที่ยงพอดีของเราก็จะลงต่อ คันนี้นะครับ อันนี้มาตั้งแต่เมื่อคืน ที่ใครที่คิดถึงเจ้า FTR กระจกหน้าซ่าเต็มกันนี่เลยคันนี้เลยนะครับก็วิ่งงานด้วยกันอยู่ นะครับเพียงแต่ว่า ผมไม่ได้ขับก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเขาแค่นั้นเอง นี่ใครคิดถึงก็นี่เลยประมาณนี้เหมือนเดิมยังรอเหมือนเดิมนะ มีบาดแผลเล็กน้อยแล้วก็ไปเก็บบาดแผลมาแล้วรอเหมือนเดิม เจ้า FTR 240ของเรา ทางสวนกันอย่างแคบเลยนะเพื่อนๆ <coughs> รอพอบอกจอดตรงนี้เลยออกได้ผมแอบจนไม่รู้จะแอบยังไงนะ น่าจะได้อยู่ <coughs> ออกไม่ได้นี่จะโยกใหม่ยังไงวะเนี่ย โอ้โห อย่างแคบเลยรอพอ แต่คือผมก็แอบสุดแล้วนะมันเป็นกองเหล็กอะฝั่งเนี้ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าวิ่งสวนกันไม่ได้นะครับแบบคันหนึ่งจอดคันอย่างเงี้ยได้อาจจะได้เนี่ยแต่ว่าได้แหละเมื่อกี้ถามคนขับคนขับบอกว่าได้พี่แต่ว่ามันจะเบียดหน่อยอ่ะ ได้ก็ได้ โอ้ เขาก็ ล้างให้ในระดับหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ไม่ ได้เยี่ยมเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเรา เป็นการ เข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเสียเงินไป100กว่าบาทแล้วก็ปกติของเขา มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คอัดจระบีเช็คช่วงล่างอะไรพวกนี้เช็ค ระดับน้ำ หล่อลื่นต่างๆนะครับ เช็คหลายรายการอยู่นะครับแล้วก็ก่อนที่จะส่งรถลูกค้าเขาก็จะล้างให้ทีนี้เขาล้างให้มาแล้ว เขาไม่ได้ฉีดอะไรพวกนี้ผมก็เลยดูมันไม่หล่อมันต้องโดนน้ำยาขัดยางสักนิดหนึ่งผมก็เลยเอาน้ำยา ขัดยางลงนะครับเห็นข้างหน้าไหม ต้องหล่อสักหน่อยสินะครับน้ำยาขัดยางของเราเนี่ยมันเป็นสูตรเข้มข้นแต่ว่ามันจะมี2ชนิดนะ มันจะมี2ชนิดคือ น้ำใสอย่างที่ผมกำลังถูอยู่ตรงเนี้ย นะครับน้ำใสก็จะเป็นแบบกันน้ำ ถูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ น้ำใสก็จะเป็นสูตรกันน้ำ ส่วนตัวน้ำสีขาวก็จะเป็นแบบ ไม่กันน้ำเนาะ รถไม่ได้ล้างยางไม่ได้ล้างเนี่ยขัดดำได้ <coughs> เงาได้แบบนี้ ช่ำๆแบบนี้ นะ แล้วก็เดี๋ยวกันน้ำ <coughs> มันกันน้ำเลยไหมกันเลย เห็นไหม กันน้ำเลย น้ำทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับเป็นสูตรกันน้ำนะครับ น้ำยาขัดยางตาเนี่ย เทวดานะครับน้ำยาขัดยางตราเทวดานะ สั่งได้ในตะกร้าใน TikTok นะครับ อีกเรื่องราวดีๆนะครับ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากเซลล์ดีๆของ Isuzu หรือของIsuzu เซลล์ของ <laughs> พูดไม่ถูก ศูนย์บริการของ Isuzu CCK กิ่งแก้วจากเซลล์พี่จอยนี่ยางก็ยังเงาแบบนี้เลยนะน้ำยาขัดยางเรามาที่น้ำยาขัดยางเราก่อนใครที่สนใจก็ไปสั่งได้ในตะกร้าในที่สองนะครับ ของเขาก็จะมีอัดจระบงจะอัดจระบีนะครับ นี่ตามพวกนี้ อัดจระบีให้นะตอนส่งมอบรถก็อัดเพลากลางอ่ะกระเด็น อัดใต้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเขาถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 20,000 กิโลนะครับก็จะมีการทำแบบนี้20,000 โลแรกก็จะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆก่อน กับเช็ค น้ำหล่อลื่นแล้วก็อัดจระบีส่วนถ้าเป็น 40,000 ก็น่าจะ มีการเปิดฝาตั้งวาล์วนะครับก็จะมีเสียตังค์เพิ่มค่าประเคนฝานะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ถัดจากนั้นมันเขาก็จะไล่ตามกิโลนะครับมีถ่ายน้ำมันเกียร์รอบ 40,000 โลน่าจะมีน้ำมันเกียร์รอบนี้ยังแล้วก็ถัดไป 60,000 โลก็จะมีเฟืองอะไรนะ น้ำมัน power อะไรประมาณนี้นี่ถ้ายางเราไม่ขัดมันก็จะขาวแบบนี้เห็นเพิ่มไหม บางฝุ่นเราก็ขัดนิดนึง จะดำเงาแบบนี้ บางฝุ่นเราก็จะดำเงาแบบนี้ นะก็เอาเข้าไปเมื่อวาน กลับมาก็ล้างหาเองเพราะว่าเขาศูนย์บริการ เฉพาะหัวอีซูซุเราวิ่งงานเสร็จเราหางเข้าไปด้วยไง เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ล้างหัวให้หัวนี่เขาล้างสวยสะอาดแล้วนะ ยาขัดยางก็ของเขาแบรนด์เขาสู้ของผมไม่ได้ผมก็ต้องมาขัดใหม่ สวยเงาแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มาเล่า ต่อกันฟังกันแล้วกันนะอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องดีๆของ เขาก็มีเยอะแยะมากมายอันไหนที่ ปลื้มแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็แล้วแต่ใช้ดุลพินิจในการรับชมรับฟัง ด้วยกันแล้วกันก็วันเนี้ยผมมาเล่าให้ฟังว่าผมถ่ายน้ำมันเครื่อง140กว่าบาท เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ดูท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้สุริยามันทุกสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่ไปลองหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครตีตาบอดพวกมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาลำเส้นเขาไว้บ่ทันใจ